สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ มีวิธีการยังไงครับ ก็ไปชมได้เลยครับ ก็สำหรับวิธีการมอบหมายงานให้นักเรียนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดไปที่ Liveworksheets ก่อนนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่ My Worksheet ครับ หลังที่เรากดไปที่ My Worksheet แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ใบงานของเรานะครับ มันก็จะมีนะครับขึ้นตรงด้านบนนี้เลยว่าจะมีตั้งแต่ add to Google Classroom นะครับ add to Microsoft Teams หรือจะให้เราสามารถ copy link ตัวนี้นะครับ ไปส่งให้กับนักเรียนได้เลยโดยตรงนะครับ สมมุติว่าผมจะเป็น add to Google Classroom นะครับ มันก็จะมีขึ้นนะครับว่าให้ผมนะครับ แชร์ไปที่ Classroom ไหนนะครับ แชร์ที่ Classroom นี้ การทำงานเป็นสร้างงานตรงนี้นะครับ แล้วผมก็กดเริ่มไปเลย ผมก็จะลองตั้งชื่อไปนะครับว่าทดสอบนะครับ แล้วก็กดที่มอบหมาย นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนผมนะครับก็จะมีขึ้นนะครับว่ามีลิงก์ตัวนี้นะครับอยู่ที่หน้า Classroom นะครับ อ่าอยู่ไหนว่า นี่นะครับตรงคำสั่งนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับว่า เป็นใบงานนะครับ นักเรียนก็จะสามารถกดเข้ามาแล้วก็ลองทำได้เลยครับ สมมุติว่านักเรียนทำนักเรียนแล้วทำกด finish นะครับ แล้วก็ กด send to email นะครับ แล้วก็ ชื่อจริงอะไรก็ว่าไปนะครับ หลังจากที่เรากดส่งไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่าเนี่ย your answer นะครับ has sent to your teacher นะครับ แล้วก็ให้กดตกลงไปเลย เรานะครับเนี่ยนะครูนะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับ ตรงที่เรากดไปที่ my worksheet นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์กระดิ่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปเลยว่ามีนักเรียนคนไหนส่งมานะครับ แล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวิธีการมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ